ครับ
เห็นอเล็กซานเดอร์ได้ลงนวมได้ โชว์
ครับ
หมัดโชว์เตะมาหนักใจประมาณไหน
ดู การ ซ้อมการโชว์ออกแข้งออกลายแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่า มันรู้สึกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วล่ะสำหรับที่เราจะ ออกประเด็นศึกในการ ชกในครั้งนี้นะครับก็แล้ว ก็เท่าที่ดูแล้วก็รู้สึกว่ามันต้อง วัดระยะกันในความ ยืนระยะว่า เขาจะยืนระยะได้ขนาดไหน ครับ
พี่บัวบอกว่าแม้ว่าจะเป็นงานหนักของพี่บัวแต่นี่ทั้งหมดคือกำไรของคนดู ไง
ครับก็มันเป็นงานหนักจริงนะครับแล้วก็เป็นความที่ผมต้องเตรียมตัวนะครับแล้วผมคิดว่ามันเป็นการ สนุกกับคนดูอย่างแน่นอนนะครับไฟต์นี้เพราะว่าเป็นนักมวยที่เขามีความหวังต้องการที่จะมา ทำพันเราอยู่แล้วนะครับมาปะทะกับอยู่แล้วนะครับเขาก็ยังมีความ ห้าวหาญในการแบบเฮ้ยไม่เกี่ยวเราจะมีประสบการณ์หรือมี อาวุธหรือมี อะไรต่างนะเขาก็ไม่ได้ คิดเยอะนะครับเขาก็คิดว่า ครั้งนี้เขาจะมาโชว์พละกำลังแล้วโชว์ฝีมือในบนเวที ให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเขาเก่ง แล้วก็อยู่ที่เราอยู่ที่บัวขาวว่าบัวขาวจะเตรียมรับมือยังไงรวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดที่มีก็ เอาไว้ต้อนรับเขา
3 ยกครับพี่บัว ในการชกในวันศุกร์นี้ แผน ทีมงานเตรียมยังไง
ทีมงานตอนนี้คือทีมงานก็ มีหน้าที่ที่ทำให้เราร่างกาย บูบีบร่างกายให้แข็งแรงให้เราแข็งแรงเดียวนะครับแต่ว่าแผนก็อยู่ที่ตัวบัวขาวว่าจะปรับระบบแบบไหนในบนเวทีก็คิดว่า ต้องป้องกันให้ดีครับไฟนี้ป้องกันให้ดีเพราะว่าจะ ผีผามหรือว่าจะออก อาวุธพร่ำเพรื่อเลยไม่ได้เพราะว่าเขามีอาวุธที่รุนแรงพอสมควรนะครับแต่ก็เราก็จะฉวยโอกาสที่จะ รอระยะที่แบบ ให้เขาชะล่าใจ นะ ถ้าเกิดเราชะล่าใจตอนไหนเราค่อย ไปเดซิตตอนนั้น
เทียบกับ2ไฟท์ที่ผ่านมากับจากญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็อายุที่ต่างกันถึง 20 ปีนี้ยังมั่นใจไหมว่าเราจะสามารถเอาชนะน็อกเขาได้
จริงๆนะครับการที่เป็นมวยมากกว่านะครับความที่เขามีประสบการณ์มากกว่าผมไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะครับถ้าก็เปรียบเทียบตอนที่เขาตอนที่เราอายุ20ตอนมวยไทยเนี่ยคือถือว่าเป็น นักมวยที่แบบโอ้กวาดแชมป์อะไรมาหลายเวทีอายุ20 21อะไรพวกนี้นะครับ19 20พวกนี้เขากำลังถ้าเกิดเปรียบแต่มวยเหมือนมวยไทยเขาก็ เป็นนักมวยที่แบบทุกคน กำลังแข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเรา เราประมาทมันตรงนั้นไม่ได้ในความเป็นมวยของเขา มองความเป็นมวยของเขา มากกว่าครับว่าเขามีความ จะยืนระยะได้ ทนขนาดไหนนะครับ ในการที่ การออกอาวุธแต่ละ ผล ครับ
อยาก